สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน แซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มามื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ย่างซี่โครงพี่น้อง ย่างซี่โครงงัวครับ กับหางครับพี่น้อง ผมแถมให้พี่น้องไปซื้อซี่โครงมานะครับ ผักเขามีมะระครับ สลัดกรอบแล้วก็แตงจักหน่อยพี่น้อง มาลองมือครับพี่ครับ หางมัน โอ้ย ซิมมาหน่อยเบิ่ง อื้อหือ ไอ้การอยู่พี่น้อง แต่ว่าเนื้อบ่ค่อยหลาย เข้าห้องท้องครับ ตัวใหญ่มันพี่น้อง หางมัน โอ้โห หักเลยครับ ไข่เลยพี่น้อง โอ้โห สดแจ่วแซ่บๆ ครับ ซี่โครงกับพี่น้องมาเนี่ย สีกเลยครับ โอ้ บ่ได้พี่น้อง นี่ครับ มันคือแล้วครับ น้อง จำแจ่วขมๆ พี่น้อง เข้าท่านะพี่น้อง เข้าท่าปานเลือดเลยครับ เบิ้มกินแซ่บต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง สำหรับผู้บ่กินเนื้องัวด้วยครับ แล้วก็ได้มาเห็นคลิปด้วยพี่น้อง ฝากพ่อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องครับ มากำลังกินข้าวอยู่ เห็นอยู่ก็หาแนวแซ่บๆ มากินด้วยกันพี่น้อง ใส่หางตัวนี้ ตรงหนังมันพี่น้อง โห ร้อนพี่น้อง ใส่มะระไปพี่น้อง เอาท่าปานเรือครับ สิลองเอาสุดขาสุดหัวมาอยู่พี่น้อง ว่าจะเอากินผู้เดียวย่านบ่เบิด สุดหัวสุดหาสุดขาต้องหาหมู่กินนำพี่น้อง นี่ครับ ย่างเหลืองๆ พี่น้อง คักอยู่พี่น้อง เนื้อนุ่มๆ ครับ เนื้ออ่อน ลอกออกเลยครับ อื้อหือ ซดแจ่วพี่น้อง แห้งแล้วก็ซดเอา พี่น้องครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดเด้อพี่น้องครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตก อีสานบ้านเฮาครับ ฝากแนะนำเมนูครับ เมนูนี่ผม โอ้ ยามผมไปตลาดพี่น้อง เห็นหยังก็ตามมันนี่ครับ ของสด คักอยู่พี่น้อง มันสิโดนบ่พี่น้อง เอ้า อีกซีกหนึ่งครับ อีกทีหนึ่ง โอ้โห น้องหลอกงามๆ นะพี่น้องนะ มา ครับพี่น้อง เหนียวครับมัน พอแล้วพี่น้อง มันสิโดนโพดครับ โอ้ ข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ พี่น้องคัก โอ้ พี่น้อง แจ่วเบิดครึ่งถ้วยครับ แต่ไปกินต่อนะพี่น้อง จั่งใด๋เป็นพี่น้องครับ เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ สำหรับผู้คนบ่กินเนื้องัวนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอโทษขออภัยสำหรับกิริยาท่าทางครับในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ